ผึ่งลมให้มันเหี่ยวก่อน ผักเสี้ยนครับ FC ทุกคน ว่าจะ เมื่อกี้ไปเก็บผักเสี้ยนมาเนาะ เก็บผักเสี้ยนมาแล้วก็ผึ่งลมให้มันเหี่ยวๆ สักพักหนึ่งกันเนาะ เดี๋ยวก็จะคั้นเกลือ คั้นเกลือแล้วก็เอาไปใส่น้ำข้าวครับ น้ำข้าวหุง เดี๋ยวไปหุงข้าวแล้วก็รินเอาน้ำ รินเอาน้ำข้าวใส่ครับ จะรินเอาน้ำข้าวใส่ อ่อนๆ เลยครับเนี่ย อ่อนๆ ใหม่ๆ ส่วนดอกก็มีนิดนึงนี่ ต้นยังอ่อนอยู่ดอกเนี่ย ได้ยอดอ่อนๆ เลย ตามฤดูกาลช่วงนี้แหละ เกิดบ่อย ฝนตก เกิดทุกวัน ยอดต่อยอดทุกวัน เดี๋ยวจะเอาไปใส่น้ำข้าวครับ เดี๋ยวจะให้มันเหี่ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวจะคั้นเกลือครับ ไปติดตามครับ ข้าวดัง หุงข้าวครับ ข้าวเจ้า น้ำใส่หม้อแล้ว หุงแค่พอกินเนาะ พออันนี้ เอาน้ำซาวข้าวครับ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณเนาะ สูตรดั้งเดิม ที่เราทำน้ำซาวข้าวกิน น้ำข้าว เขาเรียกว่าน้ำข้าว น้ำซาวข้าว หุงข้าวหม้อดำ ทำเพื่อความอร่อย สูตรดั้งเดิมเนาะ ที่คุณย่าเคยทำ แม่ของพ่อ พ่อเคยทำแบบเนี้ยเนาะ ใส่ส้มผักเสี้ยนอร่อยดี เดี๋ยวน้ำเดือดก่อนเนาะ น้ำเดือดแล้วครับ FC ทุกคน ข้าวเลย ข้าว เทข้าวใส่เลยเนาะ ไม้ขัดหม้อ คนให้อย่าให้มันติดหม้อครับ อย่าให้มันติดหม้อ เอาน้ำข้าวแบบนี้ไปใส่ผักเสี้ยนมันจะ รสชาติมันหอม หอมเปรี้ยวนิดนึง อร่อย ลองให้เม็ดข้าวมัน พอดีก่อน มันมีรอยแตกรอยอะไร หุงข้าวหม้อดำ แบบดั้งเดิม เผื่อว่าเราจะเอาน้ำสาวข้าวไปใส่ผักเสี้ยน ถ้าน้ำมันเดือดแรง เราต้องเปิดนะ ไหล มันไม่ติดก้นหม้อแล้วถ้ามันเดือดแบบนี้ ถ้ามันปิดนะ หม้อฝุ่น เปิดปิดพัดลม มันเริ่มจะเม็ดข้าวมันเริ่มจะอ่อนแล้วเนาะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเล็นใส่ ถ้วยนี้เลย เล็นใส่ถ้วยแล้วก็ ไว้ให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็น เราก็ไปคั้น ผักส้มเพื่อคั้นผักเสี้ยนที่เราเก็บ ให้มันเย็นก่อนเนาะเล็นน้ำข้าวให้มันเย็น ตรงนี้เลย ทำไงเนี่ย จะเอาน้ำซาวข้าวได้ <laughs> จับมันร้อนนะ ฝาหม้อไม่เสมอด้วย ขัดไม้ ขัดไม้ขัดหม้อ ขัดได้ไหมเนี่ย โอ้ ได้ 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 ได้ครับ ไม้ขัดหม้อ ขัดได้ เนี่ย ลองเอาน้ำซาวข้าว สะอาด แบบบ้านๆ โอ้โห ขาวบุ๊เลยเนาะ เหมือนน้ำสาโท เหมือนน้ำเหล้าสาโทเลย หมดแล้วครับ แล้วก็ เก็บไว้สักพักหนึ่งประมาณ 30 นาทีก็เย็นแล้วมั้ง กะว่าให้มันเย็นนะครับ ให้น้ำซาวข้าวมันเย็นก่อนเนาะ ค่อยใส่ เดี๋ยวคีบถ่านออกก่อน นี่มีสองวิธีเลย วิธีทำส้มผักเสี้ยน แล้วก็วิธีหุงข้าวด้วย วิธีหุงข้าวหม้อดำ แบบดั้งเดิม ให้ไฟอ่อนๆ ครับ คีบไฟออก ให้ไฟอ่อนๆ เนาะ เอาไป ฝา ข้าว นี่แหละครับ ไฟอ่อนแล้วเนาะ เดี๋ยว รอให้มันเย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปคั้น ผักเสี้ยนเลยครับ ไปดูผักเสี้ยนก่อน เหี่ยวยัง ยังไม่เหี่ยวครับ FC ทุกคน ยังไม่เหี่ยวเลย ไปกินข้าวก่อนเนาะ ยังไม่เหี่ยวครับ มืดครึ้มเลย ฝนจะตกเนาะ ยังไม่เหี่ยว ให้มันเหี่ยวก่อนครับ มืดครึ้มเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดดูข้าวเนาะ ข้าวสุกแล้วครับ อาจจะสุกแล้วเนาะ รอสักพักหนึ่งแล้ว เราเผาเขียดไว้ เขียดสองตัว โอ้ ไหม้เลย โอ้โห เม็ดยาวๆ ข้าวเจ้าล้วนๆ สุกแล้ว FC ทุกคน วันนี้ได้กินข้าวอันนี้แล้วครับ ข้าวหุง ข้าวหอมแล้ว ได้กินข้าวหอมแล้ว ข้าวหอมมะลิอย่างดี ชาติดีครับเนี่ย กินกับเกลือก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย กินให้ดูเนาะ กินให้ดู หอมดี หุงข้าวแบบเนี้ย หุงข้าวแบบ เตาถ่าน หม้อดำ โอ้ ร้อน ร้อน เดี๋ยว ให้มันอันนี้ก่อนเนาะ อยากกินข้าวกระด้าง ข้าวกระด้างก้นหม้อครับ ไฟก็ดับแล้วมั้ง หอม ไม้ขันหม้อ <laughs> ไม้ไผ่ นี่ก็ยังไม่ได้เย็นหรอกนะ เนี่ยยังไอร้อนไอร้อนขึ้นอยู่เลยเนี่ย ไอร้อนขึ้นอยู่เลย จังหวะที่เรา รอให้มันน้ำข้าว ไม่ใช่น้ำซาวข้าวหรอกครับน้ำข้าวหุงเนาะ ถ้าหุงหม้อหุงข้าวมันจะเป็นน้ำซาวข้าว อันนี้ข้าวหุง เป็นน้ำข้าว กินกับเกลือก็ได้เนี่ย แต่ก่อนกินกับเกลือเนาะ น้ำวิตามิน เริ่มจะเย็นแล้ว ให้มันเย็นที่สุด <laughs> เดี๋ยว ในระหว่างรอก็เราไปกินข้าวก่อนเนาะ ไปติดตามครับเดี๋ยวจะมาคั้นผักเสี้ยนให้ดูเนาะ แซ่บครับผม ข้าวก็สุกแล้วน้ำซาวข้าวก็เริ่มจะ รอให้มันเย็นก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคั้นผักเสี้ยนเลยครับเพราะว่า มันเหี่ยวแล้วเนาะ มันเหี่ยวแล้ว คั้นเลยล้างก่อนนะ คั้นเกลือ ทำการล้างก่อน เหี่ยวแค่พอประมาณ17คน เหี่ยวแค่พอประมาณเนาะ ล้างเอาเศษหญ้าเศษดินออกเนาะ ล้างให้เศษดินออก ล้างเศษดิ ออกแล้วก็ คั้นเกลือ คั้นเอา เหม็นเขียว น้ำเขียวๆออกก่อนเนาะ น้ำเขียว ไม่ต้องขัดไม่ต้องใส่เยอะก็ได้เกลือคั้นแค่พอ น้ำเขียวออกก่อนก็ได้ คั้นแบบนี้นะครับเอฟซีทุกคน ถ้าคั้นสดๆมันจะเละ อันนั้นกะละมังดีกว่า น้ำเขียวๆเริ่มออกแล้วครับ น้ำซาวข้าวก็เย็นแล้วน้ำซาวข้าว บีบน้ำเขียวๆนี่ออกครับ อย่าให้มันขิว ถ้ามันเหี่ยวแบบนี้ มันไม่เละ มันไม่เละ ถ้าเก็บมาสดๆมาคั้นเลยมันจะเละจะไม่ได้ใบแบบเนี้ย เนี่ยมันหลุดออกเลย เนี่ยใบมัน ต้องการใบมันด้วย เราไม่ได้เอาแต่ก้านเอาใบมันด้วย อ่อนๆกินได้หมดเลย เพราะว่าต้นมันยังอ่อนอยู่ น้ำเขียวๆเนี่ยออกเลย คั้นอีกรอบหนึ่งเนาะ เติมน้ำด้วย คั้นไป ประมาณ1 นาทีแหละ ทำการล้างน้ำอันเสร็จแล้ว บีบ ทำแบบนี้แหละครับ เห็ดโคน ทำกินเองเนาะ ถ้าทำขายมันจะมีเรื่องมีราวเนาะ เรื่องเยอะ บางท่านบางคนเขาไม่ชอบกันเนาะ ทำด้วยมือ ล้างเลย ล้างอีก แต่ไม่มี รอบนี้ไม่มีต้นหอม ถ้ามีต้นหอมก็ใส่ก็ได้ ต้นหอม ต้นหอมแบ่งอ่ะ ถ้ามีต้นหอมแบ่ง ใส่รวมก็ได้ อันนี้แค่ผักเสี้ยนเพียวๆ เลย ใส่เพียวๆ เลย ต้นหอมแบ่งหรือว่าต้นนั้นก็ได้ กุ้ยช่ายอ่ะ กุ้ยช่ายหรือขึ้นฉ่าย <laughs> นี่ต้องบีบน้ำเขียวออก ล้างแล้ว บีบ ได้หลายก้อนอยู่เนี่ย ได้หลายคำหลายมื้ออยู่ ประมาณสองสามมื้อแหละ เช้าเที่ยงเย็น หมักไว้ประมาณ ถ้าแดดร้อนๆ แบบนี้ อุณหภูมิร้อนๆ ก็ประมาณ 2 วันเนาะ อุณหภูมิร้อนๆ ถ้าอุณหภูมิเย็นมืดครึ้มแบบนี้ อยู่ได้ 3 วัน 3 วันก็กินได้ มันออกเหลืองๆ สังเกตดูก็ได้ครับ สังเกตดูว่าผักเสี้ยนเรามันกลายเป็น <coughs> สีเหลืองไหม ถ้ามีสีเหลืองแล้วก็กินได้เลย ผักเสี้ยน 3 วัน สูตรนี้กินได้ประมาณ อยู่ได้ประมาณ 5 วัน อยู่ได้ประมาณ 5 วัน เพราะว่ามันจะทำให้เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก ถ้าเราใส่เกลือเยอะ มันจะเปรี้ยวมาก สูตรน้ำ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวทำการปรุงเลยเนาะ ปรุงเกลือ ใส่เกลือก่อนเนาะ เกลือ คลี่ก่อน อ่อนแล้วเนี่ย ทำให้ใสเลย เกลือ <coughs> เมื่อกี้เราคั้นเกลือเนาะ เราล้างสะอาดแล้ว ถือว่าสะอาดแล้วเนาะ ใส่เกลือลงไปพอประมาณเนาะ ดูจำนวนของผักเสี้ยน ดูจำนวนของผักเสี้ยนครับ ว่าจะเยอะหรือน้อย ถ้าน้อยก็ต้องใส่น้อย โรยๆ บางๆ เรา แล้วใส่อีก โรยบางๆ บางๆ ให้ทั่วแบบนี้ เรากะให้มันถูก สองชั้นเนาะ แค่นี้พอ ใส่เยอะมันจะเปรี้ยวมาก ถ้าถึง 5 วัน แต่ 3 วันกินได้ กินได้เลย เปิดกินได้เลย 3 วัน แล้วก็บรรจุกระปุกที่เราล้างไว้เนาะ นี่ที่เราวางไว้ ยัดเลยขวดโหล ยัดไป เหลือลงไปด้วย เสียดาย น้ำซาวข้าว นี่ ไม่ใช่น้ำซาวข้าวครับ เขาเรียกว่าน้ำข้าว น้ำข้าวหุง นี่สูตรแบบดั้งเดิม น้ำข้าวหุง เทใส่อันนี้ ที่เราใส่เกลือเมื่อกี้ตอน เสียดายเกลือ นี่ อันนี้ ไปเลย น้ำซาวข้าวแบบพอประมาณดู เทไปเลยน้ำซาวข้าว หมด ทีนี้ ใส่ไป มันก็เต็มพอดี นี่ ใส่ไปแล้วก็ต้องเติมน้ำด้วยครับ ผสมน้ำด้วยเนาะ น้ำเปล่า ผสมน้ำเปล่าไปด้วย น้ำสะอาด ผสมน้ำเปล่าไปด้วย ถ้าใส่น้ำซาวข้าวเฉยๆ มันจะทำให้รสชาติมันจะนั้น ไม่มีน้ำซด นี่ จะไม่มีน้ำราดข้าว เข้มข้นเกินไป 1 ขวดพอดีละมั้ง 1 ขวดเลย นี่พอดีเลย ขวดหนึ่ง นี่ ต่อไปมัน 3 วันก็จะกลายเป็นสีเหลือง มาใช้มือทำ ใช้มือทำเนาะ ปิดฝาไว้ให้สนิท ทำส้มผักเสี้ยนไว้กินเองเนาะ แซ่บๆ ครับผม เดี๋ยวติดตามครับ เดี๋ยว ถ้ามันเป็นแล้ว ถ้ามันขึ้นเหลืองจะเป็นแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครับ FC ทุกคน ทำส้มผักเสี้ยนไว้กินเองเนาะ วิธีคั้นส้ม คั้นส้ม <laughs> วิธีคั้นส้มผักเสี้ยนเอาไว้กินเองเนาะ เราไปเก็บมา เก็บมาแล้วก็เอามาตากผึ่งลมผึ่งแดดไว้นิดนึงเนาะ เพื่อให้มันเหี่ยวหน่อย เหี่ยวหน่อย จะได้ไม่ยับไม่ยี่ขึ้นไป เวลาเราคั้น แล้วก็เราก็ เมื่อกี้เราก็หุงข้าว หุงข้าวหม้อดำเนาะ เพื่อจะเอาน้ำข้าว เพื่อจะเอาน้ำข้าวมาใช้ มาใส่เนาะ เหตุผลที่เราหุงข้าวหม้อดำ เพราะว่าเราจะเอาน้ำข้าวมาใส่เนาะ เพื่อจะได้เป็นสูตรดั้งเดิมเนาะ ที่เราทำกินเรื่อยๆ ตั้งแต่สมัยคุณย่ายังอยู่เนาะ ท่านก็จากไปแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละครับ สูตรนี้อร่อยดีเนาะ นี่พอดีเลย ได้น้ำซดไปด้วย ใส่น้ำสะอาด แบบว่าน้ำข้าวผสมกับน้ำ สัดส่วนให้เท่ากัน น้ำข้าวกับน้ำสะอาดสัดส่วนเท่ากัน ใส่กับผักเสี้ยนก็พอดี ประมาณนี้แหละครับ ถ้าอยากให้เปรี้ยวมากต้องใส่เกลือ เกลือเยอะมันจะเปรี้ยว แต่เราใส่เกลือแค่พอประมาณ มันจะรสชาติแบบพอดี ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ตกบกพร่องยังไงก็ช่วยแนะนำเลยครับ คอมเมนต์มาเนาะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แซ่บๆ เราทำกินประจำเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมครับ ส่วนที่เราทำคลิปก่อนหน้านั้นเราเอาน้ำซาวข้าวมาใส่ สูตรนี้ก็เอาน้ำข้าวมาใส่ ก็ต่างกัน น้ำข้าวกับน้ำซาวข้าวเนาะ ล้าง เสร็จแล้วก็ทำล้างเนาะ เดี๋ยวกินหมดนี้ไปเก็บมาอีกเนาะ ยังเหลืออยู่ งอกใหม่ ต่อยอดใหม่อีก ล้างเอาไปเก็บ เก็บไว้ข้างนอกนี่ก็ได้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ข้างนอกเนี่ย อยู่ได้ 2 วัน 2 วัน มันจะเหลืองแล้ว วันที่ 3 กินได้